พร้อมแล้วบอก
เอาเลยครับ
พร้อมแล้วเชิญกราบ ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมน้อมอัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของพวกข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนา และประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอพระองค์ท่านโปรดประทานพรให้แก่พวกข้าพเจ้า พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพข้อเสนียดจันไรบุคคลพาล ศัตรูหมู่มาร จงพ้นไปจากตัวของพวกข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่สิ่งที่ดีๆ คนดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล ขอให้เข้ามาในชีวิตมีสติปัญญาดี มีร่างกายและสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ได้ตาทิพย์หูทิพย์ และเจโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทิน สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
เริ่มแล้วนะ
เอาเลยไหมพี่
โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตังสัทธัมมัง